งใจเต้นตึกตึกที่ระลึกจากเจ้าผู้นั้นเป็น
น้องบีบุษกรน้องลีนาชนิสามอบความสุขพี่น้องครับ หลงมนคนสีซ้อ
อ่อนอีละอีอ่อนตา
คนเป็นทางเขาลงมนเนทีคนเป็นทางเขาลงมนเนทีก็ได้ไงเดี๋ยวนี้กันซอยส่งมาเหมือนกับว่า
ให้น้องวางจองเจ้าเด้อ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 นางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ นะ
รักจริงหวังแต่งน้องสาวไม่ลวงหลอกเจ้าให้เราให้ร้อนลบปากจากใจยศยิ่งเหมือนน้ำกลิ้งอยู่บนใบบอนสามวันวางเว้นดนตรีหากน้องนา
ต้าวหยองยุคนเดชครับ
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดมาโชมากักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่ดำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นอายแท้นอโอ้ละนา
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ฮะโอละนา
โอ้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 ยลืมหมดสิบลืมหมดสิบโอ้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 ยลืมหมดสิบลืมหมดสิบลืมหมดสิบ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 โอ้ละนา
ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หุ่นมาโชมาคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ฮะโอละนา
กางเกงเลียวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวรอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวรอโอ้พระคุณรูปหล่อเหลือหมดสิบเหลือหมดสิบโอ้ละนา
โอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ฮะโอ้ละนา
ลืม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 หมดสิบลืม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 หมดสิบลืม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 หมดสิบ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 ขอบคุณครับ
ฤดูกาลหน้าพ่อกันไหมยี่สิบแปดกันยาเด้อพี่น้องเด้อ
อนุญาตนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะว่าจะมีว่าจะมีอะไรค่อยไปกันเอา
หนึ่งสองสามปึ๊บ
เอาลูกไปก่อน เขาต้องเข้าใจสถานการณ์
โอ้
น้องบายบายกล้องหน่อยครับ